รู้จักกันเป็น รู้แล้วนะคะ มี่รู้จักคุณแล้วใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ว่ามี่สัมผัสได้ถึงในนี้ที่มันมีแต่ความรักเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็มี่อยากให้ทุกคนแบ่งไปถึงทุกคนด้วยค่ะ มี่อยากให้ทุกครั้งที่มี่ทุกเวทีคอนเสิร์ตที่มี่ไปค่ะ มี่อยากไม่ใช่แค่แบ่งจากมี่ให้คุณ แต่มี่อยากให้คุณแบ่งให้ข้างๆด้วยอะค่ะ คุณรู้จักคนข้างๆไหมคะ คุณรู้จักข้างนี้ไหมคะ
เหมือนคริสจงสวัสดีกันนะคะ
แล้วคุณรู้จักท่านนี้ไหมคะ แล้วคุณล่ะคะ
<laughs> ไม่รู้จักกันมาก่อน
คุณมาทั้งครอบครัวเลยเหรอคะ น่ารักมากๆ สี่ท่านนี้เป็นพี่น้องกันค่ะ เป็นสี่สาว ซึ่งมี่จำได้ มี่จำคุณได้ค่ะ คุณมีชื่อที่คล้องจองกันด้วยถูกต้องไหมคะ คุณอะไรนะคะ มี่ทราบว่าคล้องหมดเลยอะแบบ A E L O อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าชื่ออะไรนะคะ A O อ้อ ก้อยมายังไงคะ ก้อยใช่ไหมคะ A O อ้อย ใช่ค่ะ น่ารักมาก มี่เจอคุณที่คอนเสิร์ตใหญ่ของมี่ปีที่แล้ว มี่จำคุณได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ ว้าว มี่คิดว่าช่วงนี้มี่อินกับเรื่องนี้มาก น่าจะอยู่ในวัยที่มี่กำลังขบคิดเรื่องนี้เป็นเรื่องหลักนะคะ ว่ามนุษย์เราเกิดมาก็มีสองเรื่องที่เราเหมือนกันเลยค่ะ คือความสุขกับความทุกข์ค่ะ ตอนแผ่นดินไหวพวกคุณมีใครได้ประสบภัยพร้อมกับมี่บ้างมีไหมคะ น้อยมาก ที่เหลือเป็นคนมีบุญจริงๆเลยนะคะ
น้องอยู่ที่ไหนตอนนั้นน้องอยู่ที่ไหนอยู่ภูเก็ตเหรอ
แต่นอกจากเรื่องนั้นแล้วมันทุกคนมีเรื่องราวของตัวเองในแต่ละวันในชีวิตประจำวันที่ทุกคนจะต้องขับเคลื่อนต่อไปแล้วก็แก้ปัญหาในวิธีการของตัวเองค่ะ หรือเรื่องที่มันค้างอยู่ตรงนี้ค่ะ มีเลยรู้สึกว่าเราได้แชร์กันตรงนี้ค่ะ วันนี้เรามีความสุข แต่ใครจะทราบว่าคุณอาจจะมีเรื่องในใจอยู่ก็เป็นได้ เพลงขวัญเอ่ยขวัญมาเป็นเพลงที่มีเขียนไว้ให้กับตัวเองค่ะ แล้วหวังว่าถ้ามีจะขออนุญาตให้เพลงเพลงนี้เป็นเพลงเอาไว้เรียกกำลังใจเรียกขวัญเวลาที่คุณต้องการ เวลาที่คุณมีความทุกข์หรือว่าอยากจะรู้สึกว่าให้มันกลับมาอยู่กับตัวเองค่ะ อยากให้คุณนั่งจับมือกันนะคะ แล้วแบ่ง แบ่งความรักอันนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ถ้ามีลงไปจับได้มีก็อยากจะจับทุกคน จริงๆค่ะ มีอยากลงไปจับด้วยค่ะ เพลงเพลงนี้เป็นเพลงที่พิเศษมาก แล้วก็เป็นเดี๋ยวมีลงไปแน่นอนค่ะ ค่ะ ขออนุญาตใช้ช่วงเวลานี้ในการ
ไม่ พี่ไม่เดินพี่จะไม่ไม่ได้ถ้าพี่จะไม่ทำไม่ทำเลย พูด
คุณอย่าพูดแทรกนะคะ มี่นึกไม่ออกแล้ว
เอ็นดู เอ็นดูเปิ้ล เอ็นดู
ถอยก่อน ตามนั้นค่ะคุณ อ่า คือมี่ตั้งใจมากในซีนนี้นะคะ เพราะว่ามี่คิดว่าที่ผ่านมาเรา น่าจะประสบพบเจอเรื่องราวอะไรของตัวเองมาค่ะ มี่อยากให้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ทุกคนปลดปล่อยค่ะ แล้วก็ถ้าใครมีเรื่องราวในใจอยู่ มี่ขอให้ช่วงเวลานี้เป็นช่วง ฮีลิ่ง ของพวกเราทุกคนนะคะ ขอให้ส่งพลังใจต่อๆกันค่ะ เชิญค่ะ
พี่ไม่เดินลงมือ สามัคคีชุมนุมปะเนี่ย เอาแล้ว เขาแบบ
ขวัญเอ้ยขวัญเคยอยู่เจ ดา ทั้งตึกใหญ่อยู่นะหอหรือมุมหา ออกจากบ่วงคำติชินนินทา ทุกปัญหาให้สวงสายคาคางอย่าย่อท้อพ่ออีหยังก็ตามสร้าง พี่น้องยังคอยทางรับขวัญเจ้าคืนมา มาเด้อขวัญเอ๋ย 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 ขวัญเอ๋ยขวัญ คิงเจ้าฮ้อนนอนหนาวตกวางคราวกายพังเหตุงานลา อดทนเอาเด้ออย่าได้ หวั่นไหว เข้มแข็งไว้ มีสติเป็นแนวตั้ง นี่คือกอดเอิ้นขวัญผู้ไกลทาง สวงเศร้าเบิดสุอยางอยู่ดีมีแหง มาเด้อขวัญเอ๋ย มาเด้อขวัญเอ๋ย มาเด้อขวัญเอ๋ย
ค่ำคืนมืดมนลงครั้งใดทำฉันหัวใจไหวหวั่น คำสัญญาที่ให้กัน นั้นไม่จางหายไป เก็บคืนวันที่เคยอ่อนอด คงไว้ในอ้อมกอด แม้ว่าเราต้องห่างกันแสนไกล สูดลมหายใจกล่อมหัวใจปลอบขวัญให้คืนกลับมา ใครหนอใครจนพรากพา ขวัญไปอยู่ที่ใด อยากมีกันเหมือนดังวันก่อน คำรักชวนใจอ่อน เพ้อรำพันควรครางเรียกหาเธอ ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญมาใหญ่น้อลงลอยหลุดไป อยู่ที่ไหนช่วยบอกได้ไหมใจ ฝากไว้ให้เธอนานแล้วไม่เจอ วอนช่วยพากลับมา ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญเอ๋ยไอ้น้องน้องลอยหลุดไป อยู่ที่ไหนช่วยบอกได้ไหมใจไอ้ถึงไม่คืนกลับมา ฝากไว้เธอนานแล้วไม่เจอ วอนช่วยพากลับมา เฝ้ารอเธอจนหัวใจแทบขาด ลมเพลมพัดพาเราพราก ยังรออยู่ตรงนี้ไม่ห่าง เฝ้ารอเธอจนหัวใจแทบขาด ลมเพลมพัดพาเราพราก ยังรออยู่ตรงนี้ไม่ ห่าง เฝ้ารอเธอจนหัวใจแทบขาด ลมเพลมพัดพาเราพราก ยังรออยู่ตรงนี้ไม่ห่าง